ได้ความรู้แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย อาจารย์สอนสนุกด้วย แล้วก็วิธีถ่ายทอดเนี่ยเข้าใจง่าย วันนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ชื่อเบนนะคะ เบญจมาศใจหลักค่ะ ตอนนี้ก็เป็นวิทยากรแล้วก็เป็น Leadership coach ค่ะ ก็สอนในเรื่องของภาวะผู้นำนะคะ จุดเริ่มมาจากตอนนี้เงินเฟ้อมากเลยพอเงินเฟ้อมูลค่าเงินมันลดอะค่ะ เราก็เลยหาวิธีว่าจะเอาเงินที่แบบธรรมดาอยู่ในแบงค์เนี่ยมาลงทุนกับอะไรดีโจทย์ของเราคือเราอยากหารายได้ค่ะ passive income นะคะ จากเงินตรงนี้ที่มูลค่ามันลดลง ก็ทางทีมเนี่ยก็เลยแนะนำให้มาลงคลาสนี้ค่ะ เสือนอนกิน ได้เยอะมากเลย เพราะว่าตอนมาเนี่ยเป็นศูนย์นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบได้ความรู้แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย อาจารย์สอนสนุกด้วย แล้วก็วิธีถ่ายทอดเนี่ยเข้าใจง่าย แล้วมันเหมือนกับทำให้เรารู้ว่าจากศูนย์ของเราเนี่ยเราควรจะเริ่มจากอะไร วันนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าให้เราไปนั่งหาความรู้เองเหล่านี้เนี่ยคงแบบใช้เวลาเยอะมากลองผิดลองถูก อันนี้มันเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นที่คุ้มค่ามาก โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ค่าคอมนะคะ แต่ว่าอยากจะแนะนำเลยว่าสำหรับใครที่คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นอยากลองทำหาวิธีจัดการกับเงินน่ะวันนี้รู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากับการมามากๆเลยค่ะ บรรยากาศก็สนุกสนานนะคะ แล้วก็อาจารย์แบบพาให้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยให้แนะนำตัวเราก็รู้สึกว่ามันช่วยให้เราสามารถที่จะ connect กับคนอื่นง่ายด้วยนะคะแล้ววิธีที่อาจารย์เล่าอะค่ะทำให้เราทั้งได้ความรู้ แล้วก็รู้สึกว่ามีพลังงานที่ดีอะค่ะกระตือรือร้นตลอดคลาสเลยค่ะ มาเริ่มจากคลาสเนี้ยคุ้มค่ากับการลงทุนเรื่องเวลามากๆเลยค่ะ แล้วที่เหลือก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์นะคะ ได้ความรู้และสนุกค่ะ